สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC วันนี้เราสองคนมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งที่อำเภอศรีราชานะฮะ คุณแสงเลยสุขสมัยวันนี้มาแข่งขันลีลาศชิงแชมป์ประเทศไทย ก็มาวอร์มอยู่ที่สนาม กีฬา ใกล้ๆกับ สถานที่แข่งขันนะฮะ เรียกว่าเกาะลอยนะฮะเป็นที่ออกกำลัง นะครับ เป็นที่ออกกำลังของ ชาวชลบุรี ตอนนี้เป็นที่ที่เขาทำใหม่เมื่อปีที่แล้วมายังไม่มีนะฮะแต่ปีนี้มานี่ทำสวยมาก ตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะลอย ถ้าเห็นเรือด้านหลังนั่นคือ เรือที่มาจอดเป็นทั้งเรือประมงเรือท่องเที่ยวนะฮะไกลๆ ที่เห็นเกาะด้านหลังไกลๆนั่นคือเกาะสีชังนะฮะเกาะสีชัง เป็นเกาะที่เราเคยไปเที่ยวมาเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ครบรอบการแข่งขันก็มาอีกครั้งหนึ่ง นะให้เห็นว่า เทศบาลของศรีราชานี่เขาค่อนข้างจะมีศักยภาพในเรื่องของการก่อสร้างสิ่งสวยงาม ก็ทำสะพานขึ้นใหม่นะที่เกาะลอยทาสีม่วง นะฮะสลับขาวดูแล้วบรรยากาศสดชื่นมากนะฮะในยามเช้า วันนี้ก็มาวอร์มนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้จะแข่งขัน ลีลาศชิงแชมป์ประเทศไทย นะสัมผัสโอโซน บรรยากาศที่ มีความสุข นะฮะสำหรับสวสองคน นะคงไม่มีอะไรที่ จะมีความสุขเท่ากับการท่องเที่ยว การออกกำลังนะฮะ การรักษาสุขภาพ นะครับ ได้อยู่ในที่อากาศดีๆเนี่ยน่าจะอยู่กันถึงอายุ100 ปีแน่ นะครับ ก็อยากฝากเพื่อนๆถ้ามีโอกาส ก็หาเวลาให้ตัวเองนะฮะโดยเฉพาะสว ครับออกกำลังท่องเที่ยว ไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่งนอนอยู่บ้านเฉยๆนานๆจะเป็นซึมเศร้า หาที่พักที่ อะไรที่มันทำแล้วให้ชีวิตมันสดชื่นสุขภาพจิตดี นะ เราจะได้อยู่ ใช้ชีวิตนานๆกับลูกหลานหรือถ้ามีบำนาญกินก็ <laughs> จะได้กินบำนาญนานๆหน่อย นะครับ แสง อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะ นี่ก็ทำขึ้นใหม่สวยมากนะฮะ ครับด้านหลังก็จะเป็นที่พักตึกอาคารอันนี้อยู่บนฝั่ง ศรีราชา ครับนางแบบเราก็ยังคงเดิมนะหุ่นยังเป๊ะถึงอายุจะ เพิ่มขึ้น1 ปี แต่ก็ยังรักษาความ สดใสของชีวิตไว้ได้อย่างดีสุขภาพดี 100% สุขภาพจิตยอดเยี่ยมนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ